สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นข่าวสารสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านั่นเอง นั่นก็คือสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ปี 6061 และก็ใช้สิทธิ์มาเรื่อยๆจนถึงช่วงปี 6566 นะคะ ซึ่งทางภาครัฐก็เพิ่งจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่แล้วก็เปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนแทน โดยสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่า ซึ่งใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการรูดซื้อสินค้าหรือว่าใช้ในการกดเงินสดออกมานะคะ ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าเนี่ยเขาจะมีเงินอยู่ในนั้นทั้งหมด2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็จะเป็นเงินที่ใช้เดือนต่อเดือนนะคะ ไม่สามารถสะสมได้ นั่นก็คือเงินที่เราใช้สำหรับรูดซื้อสินค้า ซื้อแก๊สหุงต้ม หรือแม้กระทั่งเป็นเงินสำหรับค่ารถค่าเดินทางนะคะ แต่เนื่องจากในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่านั้นน่ะ ก่อนที่จะ เปลี่ยนมาเป็นใช้บัตรประชาชนแทน เขาจะยังมีอีกวงเงินหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกกันว่าวงเงิน e-money ซึ่งวงเงินนี้เนี่ยจะสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย โดยเราสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาได้ ซึ่งถ้าหากว่าเรายังไม่ได้กดเงินสดออกมา มันก็จะสามารถที่จะสะสมไว้ได้เรื่อยๆ ไม่มีกำหนดนั่นเองนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนรัฐบาลเขาก็ได้มีการเติมเงินเข้าให้เรื่อยๆ ตามแต่ช่วงเวลาหรือว่าโอกาสพิเศษต่างๆ เช่นนะคะ เงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งเงินเพิ่มพิเศษที่เขามีการเพิ่มให้ในช่วงวิกฤตโควิดนั่นเองนะคะ แต่พอเปลี่ยนมาใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทน ก็ทำให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าสำหรับคนกลุ่มเดิมที่ไม่ได้ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ ก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นบัตรประชาชนแทน แต่ทีนี้นะคะก็ยังมีบางคนที่อาจจะยังมีวงเงินเหล่านี้เนี่ยคงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนื่องจากว่าบางคนอาจจะยังนำออกมาใช้ไม่หมดนะคะ หรือว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าอ้าวมีเงินโอนเข้ามาให้ด้วยหรอ หรือว่าบางคนอาจจะรู้นะคะ แล้วก็มีการกดเงินสดออกมาแล้ว แต่เนื่องจากว่าไม่สามารถกดเงินสดออกมาได้หมด เพราะว่าเงินที่เหลืออยู่ในนั้นน่ะไม่ถึง100บาท เนื่องจากว่าการที่เรานำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเงินสดที่ตู้ ATM ก็เหมือนกับการกด ATM ทั่วไป ซึ่งจะต้องกดอยู่ที่ขั้นต่ำ100 บาทนะคะ บางคนอาจจะมีเหลืออยู่ 50 บาท 70 บาท ก็เลยทำให้ไม่สามารถกดออกมาได้นั่นเอง ทีนี้ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะ เขาก็เลยมีการแจ้งข่าวออกมาว่าจะมีการโอนเงินจำนวนนี้ก็คือเงินที่ค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าคืนให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเอง แต่ต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะคะว่าสำหรับเงินที่เขาจะโอนคืนให้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า และมีวงเงินคงค้างอยู่ในบัตรเท่านั้นนะคะ โดยการโอนคืนเขาจะโอนให้ในวันที่23 และ 24 พฤษภาคม ซึ่งเงื่อนไขหลักๆก็คือผู้ที่ได้รับเงินคืนจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต่อเนื่องมาด้วย นั่นก็หมายความว่าถ้าหากว่าใครที่เคยได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่าแล้วมีเงินคงค้างอยู่ในนั้น แต่พอมาถึงรอบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินคงค้างอยู่ในบัตร เราก็จะไม่ได้รับเงินตรงนี้คืนนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราเคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า แล้วก็ได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องมาในรอบปัจจุบันที่ใช้บัตรประชาชนแทน ในกรณีนี้ถ้าหากว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าของเรามีเงินคงค้างอยู่นะคะ เราก็จะได้รับเงินคืนในวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะ โดยช่องทางที่เราจะได้รับเงินคืนก็คือ เขาจะโอนเข้าให้ในบัญชีธนาคารที่เราได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้นั่นเองนะคะ แต่สำหรับกรณีที่เป็นผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีได้ แต่เคยได้ทำการมอบอำนาจให้เงินต่างๆโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น ทางภาครัฐก็จะโอนเข้าให้ในบัญชีที่เราได้มอบอำนาจไว้นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้นะคะ ทางเว็บไซต์ Welfare ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราเคยเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนายจะลงลิงก์ไว้ให้ที่ในคลิปนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้เลย แล้วมันก็จะมีให้เราเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่าเราจะมีเงินคงค้างอยู่ในนั้นหรือเปล่านะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ถ้าหากว่าใครที่มีเงินคงค้างนะคะ ก็ตรวจสอบบัญชีแล้วก็พร้อมเพย์ของเรา เพราะว่าเงินจะโอนเข้าให้ในวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคมนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ